สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาแอดลงให้ไวเลยนะคะ วันศุกร์เนาะแอดเขียนวันที่ถูกนะคะ วันศุกร์นะคะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องหวยเนาะแอดติดใจอยู่อย่างหนึ่งลาวพัฒนาเบิ้ลไม่มาเลยค่ะ โอ้ข่อยจุกเบิ้ล มันมาเบิ้ลหน้าค่ะ โอ้เสียดายงวดก่อนมาเบิ้ลหน้า แทนที่จะออกหกสามหนึ่งหนึ่งเนาะ <laughs> มาดูกันค่ะ เด่นเจ็ดแปดเก้านะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้าวิ่งลูดแอนให้ไปที่เจ็ดแปดนะคะ ใครที่จะไปแปดเก้าก็ได้ ไปเจ็ดเก้าก็ดีนะคะ งวดนี้ทำไมมันมาสูงเหลือเกินนะคะ รอดปลอดภัยไม่นอไม่ใช่หนึ่งสองสามมานะคะ แอดเรากลัวเป็นหนึ่งสองสามมาเหลือเกินค่ะ ก็ขอให้มันมาในสูตรเรานะคะ ตัววิ่งลูดนี่ถือว่าไม่หลุดมานานมากแล้วนะคะ แอดก็จำไม่ได้นะคะ เพราะว่าวิ่งลูดนี่เข้าทุกงวดเลยนะคะ ใครที่ สายวิ่งลูดเนาะ แต่ตัวเจาะบอกก่อนเลยนะคะว่าหลุดนะคะ หลุดมาห้าหกงวดแล้วมั้งคะ ตัวเจาะนี้นะคะ หลุดมาห้าหกงวดแล้วนะคะ ตัวเจาะแอดหลุดนะคะ บอกไว้ก่อนเด้อใครที่จะไปตัวเจาะนะคะ แต่ว่าสายวิ่งลูดพอได้นะคะ งวดนี้ก็ขอให้รอดปลอดภัยนะคะ เจ็ดแปดเก้า ใครจะไปเจ็ดเก้าก็ได้ไปแปดเก้าก็ได้ แต่ขอให้เจ็ดแปด ติดมาหนึ่งตัวนะคะ อย่างน้อยขออย่าให้หลุดนะคะ หรือว่ามาเจ็ดแปดเลยก็ได้นะคะ จะได้เด้งนะคะ สายเจาะอาจจะบ่นว่ามันเยอะนะคะสำหรับสายเจาะแต่ว่าสายรูดถือว่าคุ้มค่านะคะ ใครที่เล่นเป็นก็จะพอเหลืออยู่ค่ะ เหลือนิดหน่อยเหลือไม่เยอะนะคะ ก็ค่อยๆเก็บไปค่ะ มาดูกันนะคะ เจ็ดแปดเก้า นะคะ เจ็ดแปด แอดเจาะให้เนาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เอาไปพิจารณากันดูนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะไปวิ่งลูดก็ โอ้ เจ็ดนี่มีโอกาสทั้งดับแล้วก็เด่นเลยนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูเลขดับแล้วกันนะคะ ก็ขอให้งวดนี้ดับหลุดนะคะ ขอให้งวดนี้ดับหลุด มาดูในตารางกันนะคะ เห็นชัดนะคะ ในตาราง แปดสองสี่ นะคะ แปดสองสี่หก เก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ แปดสี่ศูนย์สอง แปดสี่ศูนย์สองหกเก้าหนึ่ง นะคะ จับตารางแปดคู่นะคะจะเป็นแปด สอง สี่ แปด สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สอง หก สอง สี่ หก สอง สอง หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สอง ตารางนี้ชอบไปดาวปกมากนะคะ เก้า สอง สี่ เก้า สอง สอง เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สอง ที่แอดติ๊กให้นี่คือพวกที่แอดเอามาแทนค่ารอบนอกนะคะนี่แปด ศูนย์ สี่ ก็จะเป็นแปด หนึ่ง สี่ แปด แปด ศูนย์ สอง ก็จะเป็นแปด หนึ่ง สองนะคะแอดแทนค่าออกมานี่หก ศูนย์ สอง ก็จะเป็นหก หนึ่ง สองนะคะหก ศูนย์ สี่ ก็จะเป็นหก หนึ่ง สี่บอกแล้วเนาะหก สอง สองมันแปลงได้เนี่ยค่ะหก สอง สองนะคะแปลงออกมาได้สามคู่นี้นะคะหก สอง สอง ไปได้อันนี้แปลงออกมาจากในตารางนะคะ รอบนอกแอดไม่จับให้นะคะไปจับเอาเองนะคะเก้า หนึ่ง ศูนย์อะไรอย่างนี้ก็สวยนะคะนี่ โอ้สวยหวยสวยค่ะงวดนี้ถือว่าหวยสวยแต่ว่ามันจะสวยกับเราไหมนะคะแปด สอง หกนี่สวยสวยค่ะนี่ตัว L นอกเลยนะคะนี่ L นอกสอง สี่ หนึ่ง แปด หก ศูนย์นี่แปด หก ศูนย์นี่ก็เป็นหวยที่ออกบ่อยเนาะแปด หก ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่งนะคะ แอดได้เลขสูงเลยนะคะแอดได้เลขสูงเลยทำไมมันมาสูงเนาะเจ็ด แปด เก้า ก็ขอให้เป็นเจ็ด แปดเนาะเจ็ด แปดมานะคะเจ็ด แปดมาเอามาดูเลขดับกันนะคะ เอาดูสูตรเดิมหนึ่งสูตรเดิมสองก่อนนะคะบางท่านก็เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะ ทำไมแมงวันมันเข้ามาในห้องแอดได้เนาะ เข้ามาทางไหนเนาะ ตอนเปิดประตูบ่จ๊ะ มาดูกันนะคะนางอยากโชว์นางอยากโชว์ตัว สูตรเดิมหนึ่งนะคะงวดก่อนตัววิ่งลูดก็หลุดนะคะงวดนี้ให้ไปที่หกศูนย์นะคะตัวจอบเป็นหกเก้า หกสี่ ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ หกศูนย์ สี่เก้านะคะ มาที่ สูตรเดิมสองนี่ถือว่าพอไปได้อยู่นะคะสูตรเดิมสองเนาะเข้าสี่หลุดสองนะคะ เข้าสี่หลุดสองนะคะพอกระดาษหน้าใหม่เนาะ ของวันที่สิบเอ็ดเนาะให้ไปที่สามสี่นะคะเห็นกันเนาะ ให้ไปที่สามสี่นะคะสูตรนี้เลขสวยนะสามสี่นี่ ตัวจอให้ไปที่สามห้า สามแปด สี่ห้า สี่แปด สามสี่ ห้าแปดนะคะ เอาไปพิจารณากันดูเนาะมาดูเลขดับดีกว่า แม่นกว่าวิ่งลูดก็คือเลขดับแอดนี่แหละค่ะ มันครบสูตรแล้วได้สามงวดมันต้องหลุดหนึ่งงวดนะคะสามงวดต้องหลุดหนึ่งงวดเนาะมันก็สามงวดแล้วนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้นางก็หลุดไปแล้วนะคะ แต่งวดนี้น่ากลัวมากนะคะเพราะว่า มีโอกาสทั้งดับแล้วก็เด่นนะคะแต่แอดภาวนาขอให้ดับหลุดนะคะ มันดับเจ็ดทุกคนนี่ให้มาที่ดับเจ็ดทุกคนดูจากสถิติได้เลยนะคะถ้าจะดูจากสถิติเก่าก็ย้อนดูได้เลยนะคะ ก็ขอให้เลขดับหลุดนะคะงวดนี้ โอ้ยทุกคนทำไมมันดับเจ็ดก็ไม่รู้นะคะแต่สูตรเราก็ได้เจ็ดมาเด่นกับดับนะคะเราไม่ตัดทิ้งนะคะ มีโอกาสสองอย่างเท่านั้นค่ะถ้าถ้าตัวดับมาแนวนี้นะคะมีโอกาสที่เจ็ดมาแรงเลยแล้วก็ดับไปเลยค่ะนี่แหละค่ะสองสองอย่างนี่แหละค่ะ เพราะว่านางเข้าสู่ตำราสูตรแล้วนะคะนางดับอยู่มาสามงวดนะคะ ถ้าตามสูตรที่แอดทำปกติมันจะหลุดหนึ่งงวดนะคะสามงวดหลุดหนึ่งงวด ก็คืองวดนี้นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้นางเข้ามาสองงวดแล้วก็หลุดหนึ่งงวดเนาะ มีโอกาสสองอย่างค่ะดับกับรอดค่ะเจ็ดนะคะมีโอกาสที่เจ็ดจะมาแล้วก็ไม่มาเลยค่ะในสูตรของเรานะคะ น่ากลัวจังค่ะ เอาไปพิจารณากันเด้อเอาไปเป็นแนวทางตัดสินใจอีกแนวทางหนึ่งนะคะเพราะว่าตัววิ่งลูดมันก็รันยาวมา โอ้หลายงวดเลยค่ะตัววิ่งลูดไม่หลุดเลยนะคะมีแต่มีแต่ เอ่อตัวเจาะนะคะที่ไม่เข้าเลยช่วงนี้นะคะแอดบอกก่อนเด้อใครที่จะไปด้วย ตัวเจาะหลุดเลยค่ะงวดนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเบาได้ก็เบาค่ะช่วงนี้หวยลาวพัฒนาเหมือนจะย้ำอยู่ที่เลขเดิมนะคะ ดูจากสถิติย้อนหลังสามงวดนะคะนี่ที่มันออกมานะคะนี่หวยรันอยู่แค่นี้นะคะ หวยรันอยู่เลขอยู่แค่นี้นะคะนี่ เลขอื่นไม่มาเลยนะคะนี่เลขอื่นไม่มาเลยเลขอื่นตายเลยนะคะนี่หวยออกอยู่สามสี่เลขเองนะคะนี่ ดูแล้วก็สังเกตไปด้วยค่ะเพราะว่าลาวพัฒนาถ้ามันได้มาเลขไหนแล้วช่วงนั้นเลขนั้นก็จะอยู่ยาวนะ แต่สามนี่น่าลุ้นเนาะสามโอ้ยจักสิมาตัวใดเนาะบัด แอดก็ให้ดูเป็นเพียงแนวทางเนาะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการตัดสินใจค่ะเราก็ดูจากสถิติเก่านะคะ โอ้ย มันไม่ทิ้งเลขเดิมเลยนะคะแอดก็กลัวหนึ่งนี่แล้วเพราะหนึ่งมันมาเยอะเนาะงวดก่อน หนึ่งมาเยอะสามก็สามนี่มาทุกงวดเลยนะคะนี่สามมาทุกงวดเลยนะคะช่วงนี้สามฮอตมากนะคะหวยลาวพัฒนา ออกอะไรก็ออกเถอะค่ะอย่าออกอยู่แต่สามศูนย์ห้าหลาย สามศูนย์หนึ่งห้านี่ออกอยู่แค่นี้นี่ ไม่ศูนย์ห้าก็สามห้าหนึ่งห้าโอ้ยสามหนึ่งนี่ แอดละมึนหัว เอาลองเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรท่านอื่นดูนะคะ ว่าจะมาเลขตรงกันไหม ให้ดูสูตรละ โอ้ยแอดคือยานเป็นหนึ่งสองสามมาเถอะเนาะ บ่แม่นมันสิมาเลขต่ำบ่ฮึ รอดปลอดภัยบ่เนาะ เราก็มาวิเคราะห์แบ่งปันแนวทางกันนะคะ ทุกคนใครมีเลขเด็ดเลขจริงๆก็มาแบ่งปันค่ะแอดก็ทำตามสูตรให้เท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ หวยแต่ละหวยเนาะมีความเสี่ยงค่ะแอดก็ทำให้เป็นเพียงแนวทางเพราะส่วนตัวแอดก็ไปแบบนี้นะคะทำไปด้วยแบ่งปันไปด้วยนะคะ เล่นไปด้วย ใครชอบก็จัดค่ะ ใครไม่ชอบก็ผ่าน เพราะว่าแอดก็ไม่ได้แม่นนะคะ แอดแค่เอามาแบ่งปันค่ะ แบ่งปันกันเล่นนะคะ ใครมีหวยแม่นๆก็บอกแอดได้นะคะ เอามาแบ่งปันกันค่ะ แนวทางหวยไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ มีแต่จะเข้ากับไม่เข้าแค่นั้นละค่ะ เอาไปพิจารณากันดูเด้อ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านเนาะ แอดก็วิเคราะห์หลายแนวทางค่ะ ส่วนตัวแอดแอดชอบหลายตัวค่ะ โอ้ยแอดหลายใจดิ ไม่ใช่เจ้าแม่หวย <laughs> ไม่ใช่เซียนหวยนะคะ มีโอกาสเข้าหลุดเหมือนกันค่ะ แค่เอามาแบ่งปันนะคะ ตัวเองก็ไปแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ โอ้ยงวดนี้ว่าจะไม่ไปตัวจ่อตัวจ่อก็สวยนะคะ ไปไปคือเก่าไปคือเก่างวดก่อนก็ขาดทุนค่ะ บอกกันตรงๆนี่แหละค่ะ งวดก่อนขาดทุน โอ้ยแอดอัดเบิ้ล ตามเบิ้ลจนจุกแล้วนะคะ ถือว่าเบิ้ลไม่มากี่งวดแล้วเนาะเดี๋ยวแอดขออนุญาตนับก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ อุ้ยเบิ้ลไม่มาเลยอ่ะ เดี๋ยวนะแอดนับก่อน แอดดูดูจากสถิติเลขดับนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันเขียนเขียนเอ่ออะไรนะ มันเขียน สถิติไว้นะคะป๊าดไม่มีเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้นับจากงวดนี้เนาะ เอาละเอางวดนี้เนาะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดป๊าดทุนจุ๋มกับเบิ่นสิบกว่างวดเฮ้ย เบิ้ลหน้าเราไม่นับนะคะ เพราะว่าเบิ้ลหน้าไม่ได้แอดใส่เบิ้ลหลังนะคะแปดแปดแล้วเนาะ เก้าสิบสิบเอ็ดงวดค่ะ ถือว่าเบิ้ลไม่มาเบิ้ลหลังสิบเอ็ดงวดแล้วนะคะ โอ้เป็นตาตามตัวบละเบิ้ลข่อยบะนี่ เป็นตาบ่ออกเบิ้ลเถอะเนาะ เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ